สองชุดเหรออือหือ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวถึงพรุ่งนี้
อ๋อเหรอคะอ่ะอย่างนั้นใช่ใช่ใส่สิเวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เดินออกกำลังกายอ่ะนี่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 ขอเอาตัวนี้นะคะไปแมทช์กับตัวนี้นะคะเป็นช่วงล่างค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ ไหนใส่สิ ใช่ เอ้ยใหญ่เล ย อ่ะ
นี่คิดเองนะคะคิดเองเออเองอ่า
คิดเอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนและก็แม่อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็แปลกหูแปลกตานิดนึงพาออกมาเปิดข้างนอกนะคะ
ใช่ อืม
ก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยพามาเยี่ยมชมเนาะ
อ่า
เป็นแบบ flagship store ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของแบรนด์
อ่ะ
แบรนด์หนึ่งที่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะต้องแบบรู้จักแน่นอน
รู้จักอื
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ม
จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมทุกชั้นของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ
ready to wear หรือว่าจะเป็นพวก
อ่า
home decor แล้วก็ home furnishing Jim Thompson flagship store ที่นี่ก็คือ
ใช่
one stop service
อ่า
ครบวงจรทุกอย่างมาแฟชั่นก็ได้
ถูกต้อง
หรือคุณอยากจะมาตกแต่งบ้านก็ได้เช่นกันนะคะก็
อ่า ใช่ถูกต้องเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ รับรองว่าทุกคนจะลืมภาพเก่าๆของ Jim Thompson ไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาได้มีเนรมิตแบบว่าอะไรใหม่ๆ แบบ modern modern ที่แบบให้เข้ากับยุคสมัยสมัยนี้มากๆเลยเนาะก็
จริงจริง อือหืออ่ะ
รอติดตามกันนะคะทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมชั้นแรกกันก่อนดีกว่า
ไป
Jim Thompson เนี่ยเป็นเหมือน King of Thai Silk นะคะ
อ่า
ก็คือแบบว่าเป็นราชาแห่งผ้าไหม เอกลักษณ์ของ Jim Thompson เนี่ยคือก็คือพวกลวดลายต่างๆ
ใช่ค่ะ
พวกลายพริ้นท์ลายทอคือมีเอกลักษณ์มากๆเนาะ noticeable เลยว่า Jim Thompson
ใช่สวยมากดูสิเออมันเป็นแบบภาพที่มันลงตัวมากอ่ะอืม
สวยมากให้ดู ใช่ป่ะเดี๋ยวพาชมรอบๆนะคะ
ค่ะไป
เขามีอ c เซสซอรีทุกอย่างเลยนะทุกคนแบบมีแบบที่ห้อยกระเป๋า
โอ้ใช่ใช่
มีพวงกุญแจ
อ่า
พวงกุญแจแบบน่ารักมากเป็นแบบลายช้าง
ผ้าเช็ดหน้า อืมโอ้ใช่น่ารักจริงๆใช่
น่ารักมากแล้วก็เหมาะสำหรับช่วงยุคสมัยนี้นะคะ ก็คือแมสนั่นเองนะคะทุกคนนี่
อ่ะ อ่ะนี่
ให้ดู
นี่ ดูลายสิน่ารักหมด
ใช่เป็น silk face mask เลยนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆแล้วนะ สามารถให้เป็นของขวัญยังได้เลยเนาะ
จริงจริงจริง
เป็นของขวัญได้ใช้แน่นอนอะ
ได้ใช้แน่นอนจริงๆ
แล้วลายก็คือสวยมากๆหมวกนี้เหมาะกับมีมากเลยนะเวลาเดิน
สวยมาก จริงใช่ใช่ใส่สิเวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เดินออกกำลังกายอ่ะนี่นี่นี่เดินออกกำลังกาย
ไหนใส่สิ ใช่ เอ้ยใหญ่เล ย นี่เห็นไหมทุกคนนี่คือแบบตอกย้ำความเป็นแบบว่า
อืม
iconic global lifestyle brand จากประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่าง Jim Thompson มันดูแบบว่า fashionable ขึ้นอะ ready to wear เดี๋ยวนี้มีคือลูกได้ยินมาว่าแบบเขาประยุกต์ให้มันดูเด็กลงให้ดูทันสมัยขึ้น
หรอ อ่า
ไม่ว่าจะรุ่นมีหรือรุ่นลูกสามารถใส่ได้
อืม เออ
แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ผ้าไหมนะคะ ทุกคนเขาก็มีผ้าชนิดอื่นๆ
อือหือ
เช่นแบบผ้าลินินที่ช่วยทำให้แบบใส่สบาย แล้วก็ใส่ได้หลาย
อ่า
ๆ โอกาส mix and match ได้หลาย ๆลุคเดี๋ยวเราลองขึ้นไป
อืมเดี๋ยวต้องจัดเลยค่ะเออได้ได้
mix and match ให้ดูกันเนาะว่า พอ match ออกมาแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นยังไง
อ่า
คืออยากให้ทุกคนแบบลืมภาพเก่าไปเลย
ลืมภาพเก่าใช่ใช่
ว่าไม่ใช่แค่รุ่นนี้หรือรุ่นคนมีอายุถึงจะใส่ได้นะแต่รุ่นเราก็ใส่ได้เหมือนกัน
อืม อืม ก็ใส่ได้เดี๋ยวนี้เขามีมาแล้วอ่าตามกัน่มาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน
ใช ไปค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะ
ได้เพราะว่ามีในใจไว้ไว้อยู่เหมือนกันเมื่อกี้เนี้ยสไตล์นี้เลยลูกเนี่ยตอนนี้กำลังฮิต
อืม อันนี้เขาเรียกว่าลายบุษบานะคะทุกคน mix and match ให้ดู
มาให้ ลอง ใช่
มันจะแบบว่า สามารถใส่ได้ทุกวัน คือนอกจากผ้าไหมแล้วก็ยังจะมีผ้าลวดลายแบบนี้
อืม นี่แบบนี้ก็ดี แบบนี้ก็ดีเอามาลองทั้งสองแบบอะ
เออจริง ได้
นะ เพราะว่าชอบลายผ้า
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อืม
คุณอูจะเปลี่ยนสไตล์ค่ะทุกคน
จะได้มีสีสันหน่อยของชีวิต อืม
จากที่ใส่แต่สีดำค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
แล้วก็แบบอันนี้
แบบนี้ด้วย อ่ะเอาเอาตาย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 สีฟ้า
แต่แต่แต่ตายตาย
สีฟ้าก็ไม่เลว อันนี้ด้วยสีฟ้า ขอไปเทียบค่ะ ไปเทียบสี ขอไปเทียบสี
อ่ะอ่ะ
ต้อนรับ Chinese New Year
เออต้อนรับตรุษจีนเลย
เดี๋ยว มีขอเอาไปลองด้วย
ใช่คือ
จะได้ไม่ต้องไปหาที่อื่น
ใช่แล้วคือจริงๆ
อืม
คอลเลกชันนี้เขาก็ทำออกมาต้อนรับวันตรุษจีนด้วยไหมก็คือ
อ๋อ เหรอ
ไม่ใช่มีแค่นี้ แต่ก็จะมีลวดลายประมาณนี้ด้วย
พวกนี้ด้วย อืม
ใช่ ก็ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบลายเยอะๆ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นอะไรที่แบบเนี่ยไม่มีลายแบบนี้ได้
อืม นี่ขอเอาตัวนี้นะคะ ไปแมทช์กับตัวนี้นะคะ เป็นช่วงล่างค่ะ
อ่ะ
นี่คิดเองนะคะ คิดเองเออเองอ่า
คิดเอง
ขออันนี้
เดี๋ยวลองดู
ไปแมทช์กันค่ะ อืม
อันนี้คือลายกาละเวก
อ๋อ
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะ mix and match ออกมาเป็นยังไง
ได้ได้
โดยคุณอุค่ะ
อ่ะนี่ลองเองนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากให้มันยาวๆอ่ะ
ได้ มีเลือกสักสองชุดพอ
สองชุดเหรออือหือ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวถึงพรุ่งนี้
อ๋อเหรอคะอ่ะอย่างนั้นอันนี้เอาอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วก็เซตนี้
เซต Chinese New Year กับกาละเวก
สีแดงอ่า นะคะ เดี๋ยวไปลอง
แล้วก็เซตบุษบาสีน้ำเงินเลยค่ะ
อืม โอเค ได
เดี๋ยว้ตาดิฉันบ้างแล้วนะคะทุกคนคือด้วยตรงนี้เนี่ยมันจะแบบว่ามีความ
อ่ะ
feminine มากแล้วด้วย
อ่า
ดิฉันแล้ว
ลุคเขาไง
ลุคเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอะถ้าอยากให้แบบ
อืม
mix and match แล้วเข้าจริงๆเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราแบบ prefer เสื้อของผู้ชาย แต่จริงๆแล้วทาง
อ่ะ
Jim Thompson เขาก็บอกอยู่แล้วว่าจริงๆมันเป็น unisex ไม่ว่าจะเพศไหนก็ใส่ได้หมด
โพเสื้อยืด
ใช
อ่า ดำดำเหลืองเหลืองเอ้ย
่
เหลืองก็สวยนะ
จริงๆ อันนี้แอบกระซิบว่าเขาเพิ่งเข้าเมื่อวานเลยใช่
อ๋อเหรอ
เป็นลายใหม่นะคะ ก็เลยจะไปใส่กับยีนมันก็เท่น่าจะเลือกสีขาวแล้วก็ไซส์แบบ
อืม เสื้อเท่เท่เอาตัวนี้
oversize เลย เป็นไซส์ L
เออใช่แนว แนว แนวลูกอะลาย
ใช่ แล้วจริงๆแล้วเขาก็มีลายอื่นด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่แค่ลายอันใหม่เนาะ นี่เป็นแบบนี้
อืม
หลายสีเลย มีสีดำด้วย
เออเออ
เนาะแล้วก็มีลายแบบเนี่ยลวดลายไทยแบบว่าความแบบช้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยแบบเดี๋ยวนี้ผ้าเขาจะเป็นผ้าลินินอะ
อืม ใส่สบายนะผ้าลินินเนี่ยอืม
ใส่สบายเขาใส่ไปทะเล แล้วก็เหมาะกับอากาศประเทศไทยด้วย อีกตัวหนึ่งแอบเล็งไว้แล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
โอเค
เป็นเสื้อเชิ้ตตัวนี้ซึ่ง
อืมใจตรงกันเลย
มันคือเสื้อเชิ้ตลายคลามคลามนะคะ
อ
ซึ่งเขาจะเอา
ืม
แบบสีน้ำเงินสีขาวสีฟ้ามารวมกัน ให้มันดู fashionable มากขึ้น แล้วก็ให้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรใส่ง่าย
อืม
แล้วก็ทำให้ดูเด็กลง
อืม
ใช่
เออเออ เออ เออ
เขาจะเป็นเหมือนแบบว่า iconic lifestyle brand
อ
เนาะก็
ื ม
นี่แหละค่ะทุกคน แล้วลูกก็จะไป
เออเออ
mix and match กับกางเกงขาสั้นตัวนี้
อ่ะ เออ
ด้วยกันก็คือแบบ pattern on pattern ไปเลย
เออ
แบบนี้
งี้นะใส่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยหรือวันหยุดเนี่ย
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือไซส์อันเนี้ยมันจะเริ่มต้นที่ไซส์สามสิบ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาเข้าได้
เออใช่
ใช่มันไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า mix and match ออกมาแล้วเป็นยังไง
อ่าถ้าชอบเราไปแก้ไขได้หมดอะอืมไหนๆนะจ๊ะตอนนี้มีสามีแล้วก็ดูอะไรที่ให้คุณสามีหน่อยนะจ๊ะไม่ใช่ดูแต่ของตัวเองดูสิดูไปรอบๆมันก็จะมีอะไรที่แบบเหมาะกับนางเหมือนกันนะ
ไปค่ะ ถูกค่ะ อ่ะได้ อือ นี่นี่อันนี้หมามีเมื่อกี้ที่เขาบอกไว้ว่าอันนี้จริงๆเป็นคอลเลกชันใหม่
เอาเหรอ
ใช่เป็นลายสีพิเศษ เป็นลายชื่อว่าอัมปรม เป็นเหมือนแบบว่าลวดลายใหม่
ก็ก็ไม่เลวนะอันเนี้ย
จริงจริงๆก็อันนี้ก็ใส่ง่ายเนาะ
เออใส่ง่ายเพราะว่า
สีสันก็แบบไม่ได้ฉูดฉาดเพราะแกเป็นคนไม่ได้แบบชอบสีสันฉูดฉาดอยู่แล้วใช่
เออนี่ไง แนวแกแหละแนวแกแนวจัดป่ะอืม
ใช่ ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองของเราด้วย
ได้ นี่ค่ะนี่
นี่ค่ะ อ่ะ นี่ แล้วก็นี่
เป็นไงคะ เอามา mix and match ใช่ไหมคะแม่เนี่ยประเภทแบบเป็นคนเยอะอ่าจะต้องมีมาเติมอีกหนึ่งชิ้นไหนๆเขามีมาแล้วมันมา
ใช่ ใช่
mix and match กันได้ใช่ไหมคะเราก็ทำให้มันดูเท่ขึ้นอ่ะอ่า
อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเอากระโปรงลายกาละเวกนะคะออกมาแล้วก็มา
ใช่ อ่ะ ใช่ นี่
match กับเอ่อลุคของ Chinese New Year นะคะ
ใช่นี่เห็นไหมคะ
ใช่ ส่วนของเราก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะ นี่เขียนว่า Jim Thompson นะคะ แล้วก็กรุงเทพ
อ่ะ
เราก็เลยเอามา match กับกางเกงยีนของเรา เป็นอะไรที่แบบใส่สบาย
ใช่และถ้าใครนะคะว่าเอ๊ะอยากใส่ตัวเดียวก็ได้นี่ก็คือติดกระดุมเลยยาวเป็นแสกตัวเดียวแต่แม่เป็นคน่เยอะไงอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามานี่
ใช่ อืม ใช ใช่แล้วก็ ใช่ ก็คือเหมือนเราสามารถมา mix and match อะไรได้เยอะมาก ready to wear collection ของ
ใช่ใช่
Jim Thompson เนี่ย
อืม
คือตอนนี้เขาทำให้มันดูเด็กลง
ใช่ใช่ใช่
เนาะแบบสวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น ใส่ได้หลาย ๆ โอกาส
อ่าใช่
เนาะ
ใครที่แบบว่าเอวเล็กๆก็ผูกค่ะผูกนะแต่แม่เนี่ยเป็นคนซ่อนลูกบอกเลยแม่ก็เลยแบบต้องใช้วิธีการหาอะไรมาประกอบแล้วออกมาเลยเห็นไหมคะเท่ใช่ไหม
ใช่ ผูกได้ อืม อืมชมตัวเองด้วยงงมาก
รู้นะ รู้นะว่าต้องชอบกันมาเลยนะคะมาที่จิมทอมสันเลยค่ะนี่อืม
อ่ะได้ อันนี้ก็เป็น total look แรกของเราสองคนนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นลุคที่สองของเราสองคนนะคะ
ดูซะก่อนนะคะอืม ดูสิคะนี
ของเราก็จะเป็นลุคแบบสบายๆ
่
ชิลๆไปได้หลาย
คือลูกแหละ
ๆ ที่
อืม
หลาย ๆ โอกาสและไปทะเลก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็คือผ้าคือใส่สบายมาก เหมาะกับอากาศประเทศไทยมากคือมันแบบบางแบบโปร่งมากอ่ะอืม
อืม อืม อ่า ลินินนะนี่ลินินนะ
ใช่ผ้าลินิน จริง ๆ ตัวลวดลายเนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบผ้ามัดย้อม
ทำลายออกมาได้สวยมากเมื่อกี้นี่นะเดิ่นเข้ามานี่นะเตะตาแม่เลยบอกลูกลายนั้นน่ะของลูกเลยนะแม่จะบอกให้และในขณะเดียวกันอันนี้ก็เตะตาแม่เหมือนกันค่ะผ้านี่นะเบาใส่สบายแล้วทุกคนเห็นแล้วใน
ใช จริงชอบชอบลาย ใช่ ของเม
ไอ จี แม่เนี่ยจะเป็นชุดแสกอย่างนี้เยอะมากเพราะหนึ่งชอบความสบาย
อืม
แล้วก็พรางรูปร่างชุดนี้นี่พรางแม่ได้ดีมากหอมชะลูดสวยเลย
ใช่ อันนี้ของแม่ก็เป็นลายบุษบานะคะสีน้ำเงินใช่ผ้าเย็นมากนี่คือที่รูปที่รูปเพราะว่าผ้าเย็นนะ
แล้ว ใช่ เย็นด้วยเย็นเย็น ผ้าเย็นมาก ใช่ใช่แบบที่เป็นแสกเนี่ยนะคะยาวเดรสยาวเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยต่อเงี้ยสามชั้นเนี่ยเท่มาก
อืม ก็ทำให้ดูเด็กลงด้วยก็จริงๆแล้วก็สามารถที่จะใส่แบบผูกเอวก็ได้
สวยจริง
แต่ว่าด้วยความมีเป็นคนไม่ชอบให้เน้น
ใช่ เน้นเอวใช่ใช่
ในช่วงเอวช่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีก็เลยไม่ผูกก็เลยปล่อยให้มันแบบดูสบายๆเนาะ
ใช่ใช่นี่ใส่สบายมากเลยนี่ดูสิเย็นเย็นสบายจริงๆ
ใช่ แล้วส่วนของเราจริงๆแล้วอ่ะคือสามารถเอาไป
กางเกงยีนอะ
mix and match ได้อีกหลายลุค้มากๆเลย
ได ใช่ใช่ใช่
น่าจะแบบได้อีก ห้าหกลุคเลยด้วยซ้ำ
จริงจริงจริงเนี่ย
เนาะ คือเดินออกมาสองสามรอบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แอบมีเล็งไว้ตัวหนึ่งนะพูดไว้แล้วนะคะเมื่อกี้ว่า
ใช่ใช่ แถมแถม
ลูกเดี๋ยวออกมาไปแอบดูกัน
confirm ว่าใช่แม่อุแน่ๆนี่ค่ะชุดนี้ขอแถมไปอีกชุดหนึ่งนะคะ
ใช่
มันใส่สบายมากนะสีผ้ามันอ่ะอืม
คือผ้ามันสบายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีเป็นคนชอบแบบลวดลายอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
เหมือนลวดลายที่แบบทำมาตลอดกาลมาซื้อตามคุณอูก็คือมีขายแน่นอนนะคะ จริงๆแล้วนอกจากแบบเมื่อกี้ลายบุษบานะคะ ลายการะเวกแล้วก็ลายครามนะคะ ก็ยังจะมีลายบุษบันด้วยนะคะ ทุกคนนี่ซึ่งก็จะเป็นลายนี่ ทุ่งดอกไม้นะคะ สีสันสดใสมาก
ขอแถมอีกหนึ่งชุดค่ะชุดแบบแบบที่แม่ชอบเลยเนี่ย
ยังไงก็สามารถมาซื้อตามคุณอูได้นะคะ
อ่าเพราะว่าคนยังไงก็นิยมอ่าอย่างนี้แล้วกันไม่มีเชยอื่
ใช่ ใช
มเมื่อก่อนในน้ำมีเนี่ยจะซื้อผ้าพันคอไปตัดเสื้อเชื่อป่ะที่เนี่ยซื้อไปสองชิ้นเขาเอาไปประกอบอะทำได้อะเพราะผืนเขาใหญ่นะ
ใช่ เพราะผืนใหญ่มากนี่
ใช่ใช่ใช่
สามารถอยู่ค่ะ
นี่ลายสวยมากเลยนะคะเนี่ยไม่ได้แกล้งพูดนะพูดจริงไป
ลายสวยจริง มีกระเป๋าด้วย เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เนาะพวก tote bag
นี่มีที่ผูกหูกระเป๋าด้วย
เออใช่
นี่ที่พันหูกระเป๋าจ้า ลายสวยๆทั้งนั้นเลย
จริง อ่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนเป็น Custom Tailoring Studio นะคะสามารถมาเลือกผ้าไหมหรือผ้านะคะของทาง
อืม
Jim Thompson ได้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปตัดหรือว่าจะให้ทางร้านเขาก็ตัดด้วยก็ได้
อืม
ลายผ้าไหมสวยมากทุกคน
จริงเนี่ยดูสิ
นี่ผ้าไหมสวยมาก
เขาเลี้ยงตัวใหม่เองนะจ๊ะทำเองทุกอย่างมันถึงออกมาด้วยคุณภาพ
คือมีทั้งแบบลายพื้น
อืม
สีพื้นหมดเลยนะคะทุกคน หรือว่าถ้าใครที่ชอบลวดลายก็มีลายงู
อืม อืม
มันมีความ fashionable ขึ้นมานิดนึงเนี่ย
ใช่เสืองูนี่คือทุกปีค่ะ
ลายแบบเนี้ย คือจริงๆตัดออกงานก็ได้หรือว่าจะตัดแบบชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ไปทางนี้ค่ะคุณแม่พอแล้วค่ะ
เหรอคะพอแล้วค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนมนต์สะกดใช่ไหมฮะอ้ายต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 ายนี่ ลายอันนี้ หวานสวยมากดูสิคะสวยมาก
นี่พามาดูตรงนี้
ป่ะ
โซน Hand Weaving Gallery นะคะ ก็เป็นเนี่ยโซนทอผ้า มีความคลาสสิกมากทุกคน ผ้าพันคอที่เขาทอ
อืม
จริงๆ พวกนี้เป็น target ที่แบบฝรั่งชอบมากๆจริงๆคนต่างชาติ
ตายนี่นะเมื่อกี้ดูไกลๆนะมีนึกว่าผ้าหนาและแข็ง
ไม่เลย
นี่ นุ่มมากนุ่ม่มาก
ใช แล้วสีสันลายสวยเนาะ
ตาย โอ้
เห็นแล้วรู้เลยว่าคือแบบเป็นผ้าไหมของทาง Jim Thompson เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างบนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น สี่ จะเป็น Home Furnishing ทั้งหลาย ก็คือเอาตัดไปทำเป็นแบบ
อืม
wallpaper ตัดไปทำโซฟา
อ่ะ
สามารถมาเลือกที่ชั้น สี่ นี้ได้เลย
อืม
แล้วผ้าทั้งหมดของเขานะคะ เป็นผ้า High Quality หมดเลยคัดสรรมาแล้วอย่างดีอะ
อืม อืม
เลเวลเท่ากับพวกแบบโรงแรม ห้า ดาวทั่วโลกเลยนะคะทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะ
อืมอืมอืม
ก็คือผ้าเขาดีจริงมีเอาไปตัดชุดได้
ใช่ ใช่เมื่อก่อนนี้นะคะบอกเลยนะเอาไปตัดชุดนะคะเป็นลายเสือ่เนี่ยแม่จำแม่นเลยค่ะเมื่อยี่สิบ
ใช
เดินมา
ปีที่แล้ว
อันนี้คือเป็นอยู่ในรุ่น Jim Thompson Classic อันนี้คือเป็นไหมทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปริ้นทับอินโนเว
โอ
อ่ะ
ชันแรก
้
ๆ ของเมืองไทยเลยค่ะ
ใช่นี่แหละนี่แหละลายนี้เลยแต่ว่ามันจะเป็นสีตรงนี้เป็นสีครีม
อืมใช่
อันนี้จะดีไซน์โดยคุณเอ็ดทัตโตค่ะ
อืม อ่ะ
จะเป็น world class designer เป็นคนฝรั่งเศส
ค่ะ
เขามาช่วย
อืม
ออกแบบให้ทั้งหมด และรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็น first furniture collection ของ
อื
Jim Thompson
ม
ค่ะ
ใช่
อืม
ส่วนห้องนี้ค่ะ
อืม
อื
the most popular room อันนี้ออกแบบโดยพี่ดาว
ม
สวยจริง
แม้กระทั่ง wall คนอาจจะคิดว่าเป็น wallpaper ใช่ไหมคะ
เป็นผ้าเหรอคะ
เป็นผ้า
Oh my god
โอ้ว้าวแบบสวยมาก
ค่ะอัน ceiling อันนี้ Cecil wallpaper ค่ะ อันเนี้ยเป็นไหมทอมือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ Oh no
โอ้โห
ไม่ใช่แค่เพดานค่ะ
โห
รอบห้องทั้งหมด
รอบห้อง
ที่ปริ้นตรงเนี้ยค่ะ
สนุก
ถ้าเดินไปจับก็จะรู้เป็นไหมทอมือเหมือนกันค่ะ ที่คุณโอเพิ่งจับมาสักครู่อะค่ะอันนี้เป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ลินินปริ้นให้เป็น panel
อ่า
อืมฉากเชิงนี่ก็เป็นผ้าหมดเลยใช่ไหม
จริง
ใช่อันนี้ก็เป็นผ้าหมดเลยค่ะ
ลูก โอ้โห สวยมากอ่ะ
แม้กระทั่งว่า chandelier อันนี้
โอ้
ว้าว
ใช่
คือ mix and match อะไรทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่สามารถดูสิหมอนเหมือนนี่นะคนละลายหมดเลยอ่ะ
เออ ใช่
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนก็ได้
ได
ค่ะได้เลยค่ะ
้ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
แล้วก็ส่วนนี้ค่ะจะเป็นแบรนด์ Number nine Thompson เป็นแบรนด์ที่ดีไซน์โดย Richard Smith คนอังกฤษดีไซน์ ส่วนใหญ่จะผลิตที่ไทย แบรนด์นี้จะไม่มีผ้าไหมเป็นปริ้นลงลินินจะเป็นผ้า outdoor รักษาความความสะอาดง่าย
อ๋ออืม อื
แล้ว
ม
อืม
ก็เห็นลายปริ้นที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ทั้งหมดมาจาก hand draw
อื ม
hand draw นี่วาดเอง
เออ
แล้วก็ห้องต่อไปเป็นแบรนด์
ป่ะ
ระวัง step
อังกฤษเหมือนกันค่ะ จะเป็นแบรนด์นี้ชื่อ
ค่ะ
Fox Lincoln ค่ะ
ค่ะอืม
จะดูความเรียบออกอังกฤษไหมคะ
เออออกอังกฤษ
อืม
สีเสือก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สีสันของ Fox Lincoln
neutral แบบเออ
เออ
เรียบหรู
very subtle color แบรนด์นี้จะไม่มี non harmful chemical เลย
อ
จะเป็นแบรนด์
ืม
อืม
ที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ แล้วก็วัสดุก็คือธรรมชาติ
ค่ะ
Gaston Daniela อันนี้หมอนก็จะเป็นของ
ค่ะ
Gaston เก้าอี้เราก็
อ่ะ
customize ให้ได้ อย่างผ้าตรงนี้ที่เห็นนะคะ
อ
สามารถขอเปืลี่ยนเป็นผ้าอะไรก็ได้เหมือนกัน
ม เออ
ชอบอ่ะชอบเก้าอี้หวายอ่ะ
อืม
ตรงนี้เหมือนจะเป็นวอลเปเปอร์ อันนั้นเหมือนจะเป็นวอลเปเปอร์ใช่ไหมคะไม่ใช่
อ่ะ ค่ะ
เป็น velvet หุ้มเบาะ
เอ้า โอ
อ๋อเป็นเวลเวต้
เป็น velvet เป็นพัด velvet ใช่
เวลเวทนะเนี่ ยอ
อืม
ค่ะ
ืม
แล้วก็อย่างเก้าอี้ตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น pocket weave เป็นการทอให้มันมีช่องช่องๆจับแล้วมันก็จะเป็น texture มันก็จะฉ่ำๆหน่อยส่วนนั้นก็เป็น
ดี detail มาก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ชื่อ Elitist ค่ะ เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส แบรนด์เนี้ยค่ะ ดังในการเอาวัสดุธรรมชาติมาขึ้นเป็น wallpaper รีสอร์ท hotel มี
เออ
เออเออเออ
ความแบบ
แอบเป็นทะเ
เออใช่ใช่ใช่
ธรรมชาติเบาๆ
ล
แล้ว Elitist อะค่ะ นอกจาก wallpaper ผ้าแล้วเขาดังเรื่องหมอน เขาจะทำดีไซน์มาปริ้นสำหรับหมอนวัสดุก็จะเป็นธรรมชาติเป็นลินิน เป็นวูล
คือพอมาอยู่รวมกันแล้วมันน่ารัก
เข้ากันได้ยังไงไม่รู้เนาะแต่พอมันก็
ใช่ซึ่งจริงๆมันคือคน
คนลาย
เข้าอ่ะใช่
ละลายเลยอ่ะ
และอันเนี้ยค่ะ special มาก อันนี้เป็น Mother of Pearl
ทุกอย่างมัน detail มากอ่ะ
เออจริง
แบรนด์ไทย เป็นแบรนด์ของ Jim Thompson แบรนด์ลูกล่าสุด affordable แต่ luxury ค่ะ
อ่
อืม
ชื่อแบรนด์ว่า No Monogram อย่างดีไซน์ในเมืองไทย
า
ค่ะ
costing หรือราคาก็จะ
อ่าน่ารักขึ้น
จับถึงง่ายคือย่อมเยาวหน่อย
ย่อมเยาวหน่อยอ่า
Studio B
อืมอุ๊ยตายสีสัน
B เนี่ยมาจาก Brian Carter ค่ะ Brian Carter เป็น
อ่า
อืม
American designer เพิ่งได้รับอนุญาตให้ขายในเอเชีย มันเป็นแบรนด์ Exclusive ในอเมริกามาก่อน การผลิตทั้งหมดจะเป็นการผลิตของคนไทย ลายก็จะเป็นแบบน่ารักเล็กๆ
เหลือเชื่อ
เนี่ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เหลือเชื่อเลย
คือเป็นอยู่ในคาเฟ่ต่างๆ ก็น่ารักสีเสริเขาก็จะ
อืมอืม
บ้านแบบบ้านต่างอากาศต่างจังหวัดเลย
match
ใช่ใช่ใช่
อะ มาสรุปกันอีกทีนะคะว่าที่เราไปช้อปปิ้งกันมาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็คือชั้น
ได้จ้ะ อืม อ่า
หนึ่ง ชั้น สอง ที่เมื่อกี้เราไปกันมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพวกเหมือน
อืม
ready to wear ต่างๆ สินค้าแฟชั่น
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมที่คุณอูไปโดนเสื้อผ้ามาแล้วดิฉันนะคะส่วนชั้น
ใช่เรียบร้อย
สี่ ชั้น ห้า ที่เมื่อกี้เราพาชมพาทัวร์ทั้งหมดนะคะ
อืม
ก็เป็นทั้งโชว์รูมแล้วก็เป็นพวกแบบ
อืม
home furnishing ต่างๆ ก็คือสามารถเข้ามาปรึกษาแต่งบ้าน คือมันเป็นแบบ one stop service จริงๆเนาะแล้วก็เป็น
จริงใช่
flagship store ที่อยู่ที่สุรวงศ์คือใจกลางเมืองเลย
อ่าที่ใหญ่ที่สุดด้วยอืม
ก็คือ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จอดรถสะดวกสบายมาก อ่ะก็ยังไงก็เข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Jim Thompson เขาโปรโมทความเป็น iconic global lifestyle ของทางแบรนด์เขามาก ๆเลย
อ่า
ก็เข้ามาเชิญชมกันได้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
อืม
ถ้าใครชอบ piece ไหนหรือว่าเห็นลุคอันไหนที่ของเราสองคนแล้วแบบชอบก็คอมเมนต์มาบอกเราเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
อ่า
บ๊ายบาย